แดดออกมาแล้วครับ เมื่อกี้แดดไม่มี ตอนนี้แดดมาแล้วครับ ดูครับว่าแดดมาแล้วปลาจะดุหรือเปล่า แต่น้ำลงไปเยอะนะครับ เพราะว่าสูบใส่นากันเยอะ ลองดูครับจะกินหรือเปล่า เจอปลาเคี้ยวๆก็ถอดใจเหมือนกันนะครับผม ย้ำสักนิดครับ ตรงไหนเราคิดว่าปลาน่าจะอยู่เราขอย้ำสักนิด แต่แนะนำเลยครับว่าถ้าปลาเคี่ยวอย่าย้ำเยอะครับ ตกใจบางทีปลาตกใจตื่นอีก แล้วจุดนี้น้ำไม่ค่อยเยอะครับ น้ำตื้นมาก น้ำแค่เคียงเอวเอง ครับ เดินตีเดินกวาดหาเรื่อยๆ น้ำลงไวมากเลยครับ ข้างล่างเขาดูดน้ำใส่นา 2-3 เครื่องเลย เดี๋ยวสักพักก็ไม่เหลือครับอย่างนี้ น้ำตื้นๆอย่างนี้แหลงแน่นอน นั่นครับ เอาแล้ว โอ้แล้วครับ ในที่สุด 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 ใสสวยด้วย ลากหน่อยนะครับ ทำไมหัวโตอย่างนี้ล่ะ ทำไมหัวโตจังเลย โอเคครับ ในที่สุดก็โดนแล้วครับ หัวโตหน่อยนะครับ ตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ วางก่อน วางไป ตัวนี้ผมว่าจะปล่อยแต่รู้สึกว่าจะปล่อยไม่ได้แล้วครับผม มัน บาดเจ็บเกินครับ นี่ครับตะขอเข้าลูกตาเลย เดี๋ยวตัวนี้ผมขอเก็บแล้วกัน ปล่อยไปกลัวจะไม่รอดครับ ตะขอมันแทงเข้าลูกตา กะว่าจะปล่อยซะหน่อย ถ้า เต็มตัวก็จะอยู่น่าจะ 7-8 ขีดครับแต่โหโตมากเลย นี่ครับ กบปีศาจทวินเทอร์โบ2ใบพัดเหมือนเดิม เข้าลูกตาเลย ตัวนี้ไม่ปล่อยนะครับ เพราะมันสาหัสเกิน เดี๋ยวเก็บแล้วกัน โอเคครับผม ขอถ่ายรูปก่อน เอาครับ ตามชมกันต่อครับ ในที่สุดก็ประสบผลสำเร็จครับ กับหมายปลาเขี้ยว ไซส์ก็สวยอยู่ครับเมื่อกี้ แต่หัวเสียดายหัวใหญ่ไปหน่อย ตัวเมื่อกี้ว่าจะปล่อยนะครับ ปล่อยไม่ได้ เพราะว่ามันตะขอแทงเข้าลูกตาครับ เลยเราต้องเก็บเอามากิน แต่ถ้าแทงปากนิดหนึ่งผมก็จะปล่อยอยู่ครับ โอ้โห ติด เจ็บสาหัสเกินครับเมื่อกี้ เลยไม่กล้าปล่อย กลัวตายครับ นักตกปลานะครับว่าถ้าอยากตกปลาแล้วปล่อย พยายามดูปลาด้วยนะครับผม ถ้า มันเจ็บสาหัสมากก็อย่าปล่อยเลยนะครับ เพราะว่าตายครับ ตายแน่นอนครับ ตีไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่สุ่มหาไปเรื่อยๆ มีตัวครับ ยังมีตัวอยู่ครับ แต่จะกัดยากหน่อย ตอนนี้แดดมาแล้ว ปลามันอาจจะดุขึ้นครับ ลองตีผ่า ผักตบดูครับ เหมือนเดิมครับ ตรงไหนเราคิดว่ามีเราก็ตีย้ำเหมือนเดิมครับ ไม่ต้อง ห่วงครับ ปลามีไม่มีก็ตีย้ำไปก่อน เหยื่อก็เหมือนเดิมครับ ใช้แบบไหนก็ได้ครับ อย่าไปซีเรียสเรื่องเหยื่อ ตอนนี้เกี่ยวกับเทคนิคแต่ละคน สำหรับปลาเขี้ยวผมก็จะเน้น2ใบพัดเหมือนเดิมครับ เพราะว่า มันเรียก ร้องความสนใจปลาได้ดี แต่แนะนำเลยครับว่าอย่าตีย้ำมากครับ เพราะว่าปลาเขี้ยวนี่ ยิ่งน้ำตื้นๆด้วย บอกเลยว่าโอ้โห ตกใจง่ายครับ ผมจะตีย้ำตีเดินไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มร้อนแล้วครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว งานครับ โดนแล้ว โอ้โห กัดสวยมากครับ เป็นไงครับ วัดดูครับ วัดดวงดูครับ โอ้โห มุดโคน โอ้โห ในที่สุด เอ้า หลุด ในที่สุดก็หลุด โอ้โห ขนาดวัดเต็มแรงแล้วนะครับผม โอ้ยางยู่เข้ามาหาเลยอะ โอ้ไซส์กำลังสวยเลยอะ เสียดายครับ เสียดายภาพสวยๆ แต่โอเคครับ ยังไงก็ยังมีตัวกัดนะครับผม สู้ๆต่อกันนะครับ สู้ๆต่อไปครับ นักตกปลา ใหญ่ครับ ตัวเมื่อกี้ใหญ่มากเลย น้ำมันตื้นเลยครับ มันไม่วิ่ง ผมส่งสายเสร็จมัน มุดเข้า โคลนเลยอะ โอ้เสียดายมากครับ เสียดายมาก เสียดายจริง เซ็งเลย จะได้ปลาไซส์สวยๆให้ เพื่อนๆนักตกปลาได้ชมซะหน่อย สวยครับไซส์สวยครับไซส์สวย อยู่ราวๆก็ 7-8 ขีดนะครับตัวนี้ เสียดายครับ เลยไม่ได้ชมกันเลย โอเคครับไม่เป็นไรครับ ตามต่อครับตามตีต่อ โดนแล้ว กัดผิดอีกแล้ว อะไรเนี่ย กว่าจะกัดแต่ละตัว
ครับสวัสดีครับจบทริปวันนี้มาตี4ชั่วโมง4ชั่วโมงก็กัดอยู่ประมาณ 2 3 3ที4ทีนี่แหละครับผม ปลาเคี่ยวมากครับหมายนี้ปลาเคี่ยวมากคนตกเยอะ โอเคครับ4ชั่วโมงได้ตัวเดียวก็ยังโอเคครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ